วันนี้นะคะเรามาเดินออกกำลังกายกันที่พังงานะคะ จริงๆแล้ว <laughs> มารอลูกเรียนนะคะ แต่ว่าเออระหว่างที่รอเราก็มาเดินสำรวจ ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่ราชการหลายแห่งนะคะ กรมโยธา หรือ Immigration หรือโรงเรียน แล้วก็มีเฮิร์บที่สอนดนตรีนะคะ วันนี้เราย้ายจากภูเก็ตยามาฮ่านะคะ มาเรียนที่เฮิร์บ พังงานะคะ วันนี้เราเจอคุณครูนะคะ คุณครูจบเอกด้านดนตรีมาโดยเฉพาะ ป๊อปนะคะ ก็คือสอนเปียโนป๊อป ก็รู้สึกว่าลูกเราก็ happy กับคุณครูใหม่นะคะ คุณครูใหม่ค่อนข้างจะใจดีนะคะ แล้วก็ เอ่อเพลงป๊อปก็จะมีของวอลต์ดิสนีย์เพราะปกติลูกเราก็ชอบดูหนังวอลต์ดิสนีย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบร้องเพลง นะคะ วันนี้ เรียนแยกห้องนะคะหนึ่งคนเรียนข้างล่างเปียโนหนึ่งคนเรียนด้านบนนะคะ เป็นอิเล็ก ที่นี่จะสวยนะคะภูเขารูปช้าง พังงาเป็นจังหวัดที่มีภูเขาสวยที่สุดนะคะ เป็นภูเขารูปช้างต่อกันหลายเชือกนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเที่ยวเที่ยวงานนะคะ มันมีงาน เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ใกล้ๆกับหลักเมืองพังงานะคะ เราเดินมาตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ลูกเราจะเรียนเสร็จ ก็คือเรียนหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้เป็น อะไรนะคะ อ๋อชลประทานพังงานะคะ ตรงนี้ ถ้ามีสนามบาสก็เจ๋งเลยนะคะ เรามาหาสนามบาส โอเค ตรงนี้ก็มีโบสถ์นะคะ ความหวัง พังงานะคะ